วันนี้เป็นวันที่
Ghost, the plates are a match.
4แล้วนะคะทุกคน
Copy.
เรามาเหมือน
Any sign of Rojas' right-hand man? Negative. They've stopped twice already, no sign of him.
นั่งอยู่ในรถลาดตระเวนในเมืองนะคะทุกคน
Wait, they stopped again. Stand by.
ทุกคน standby
Got a positive ID. Whoever these guys are, they're not happy to see him. Ghost, we have a situation here.
เกิดอะไรขึ้นวะ เนี่ย
Get down! Get down!
ไอ้มันบอกให้เรากดจี
Getting away, Roach, let's go, let's go!
เราต้องออกจากรถแล้ว
Ghost, our driver's dead. We're on foot.
ไป
Meet us at the Hotel Rio and cut him off if you can. Roger, I'm on my way.
ยังไงกันวะเนี่ย เราต้อง follow คนนี้ก่อน เกิดอะไรขึ้นกับในเมืองนี้เนี่ย
He went into the alley.
ต้องมีสงครามกลางเมืองแล้วแน่เลยอะ
Non-lethal takedowns only. We need him alive.
ไป โอเค
Roach, take the shot. Go for his leg.
ไป อ่ะ คนนี้น่าจะอยู่ฝั่งเรา อ้าว ไป เราต้องไล่ตามคนนี้ ต้องยิงคนนี้
He's down.
อ๋อ ใช่ปะวะ ใช่ อ่ะ จับได้แล้ว
Roach, this is going to take some time. Go with Meat and Royce and check out the favela for any signs of Rojas.
ทำการทรมานนิดหน่อย
That's where this guy is headed.
นิดหน่อย ไป
Let's go.
ไปดูรอบๆสิ
Remember, there are civilians in the favela.
เฮ้ตามเข้า มา
Watch your fire out there. Meat, get these civvies out of here.
มีการ จับ
Roger that.
ไว้เป็นตัวประกันไว้แบบว่าสอบถามเค้นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
Movement, first floor window!
เออยิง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 
Bravo 6, be advised.
พกเป็นปืน กลเลยนะ
We've engaged enemy militia at the lower village.
เออยิงไปมันอยู่บนหลังคา เออจะมาซัดกับข้าเหรอระวังระเบิดมันปามา
Rojas over here, over!
โอเคยิงยิงเลย ไป ไป
Roach, move up, let's go!
RPD โอ้ย AK47 ฉันไม่เอาปืนคู่แล้วปืนคู่มันไม่มีจุดเล็งนะคะทุกคนมันใช้ยากอะระวังระเบิดมันปามาไม่ขาดสายเลย อ้าวมันอยู่ในบ้านหลังนั้น หลบก่อน โอ้ยมันปาระเบิดมา ทำให้เราเสียเลือดเสียเนื้อมากมาย โอ้ย มันวิ่งสับวางสับวางกันสองตึกอยู่ข้างหลังอะเย็ง เย็งสอยล่วง ใส่กระสุน โอเคยิงไปยิงยิง อ่ะ คิดว่าหนีข้าพ้นเหรอ ยิงไป อยู่ข้างบน ไประเบิดระวัง ก็ปาระเบิดเก่งเนาะ ใส่กระสุนกัน ยิง โอ้ยเวฟเวฟเวฟ ปั๊บ เรือยิงน้อยๆอยู่ ก็สาดกระสุนประเคนกระสุนกันมาจ้างเลย ใส่กระสุนเตรียมซับ ไฟเย็นสาด นั่นแหละ ปาระเบิดแม่งเลย ยิง อยากกาดกระสุนมาได้ กาดมากาดกลับไปกอง บ้า โอ้ย เย็นระเบิดไปเลย อันแหลมตายแล้ว ยิงยิงยิง มันรู้ว่าเราอยู่ในนี้ มันซุ่มจะมาระเบิดจะมายิงในนี้อย่างเดียวนะมันปาแล้วสองลูกอ่ะ โอ้โห พี่ไก่ด้วยอ่ะ กระตักกระตัก ไป ยิงใส่ ซับยิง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  ยิง มีแต่ AK47 มันหลบซอกตึกเย็นเย็น ไป ใส่กระสุน ซัด ซัด จะหนีไปไหนละแก จุกตูดแนบเลย หนีข้าไม่พ้นหรอก ยิงไป นี่ข้างบน เดี๋ยวมันปาระเบิดมาหลบก่อนซัด ของคงแคบ ไฟยิงยิงจ้า โอ้ยมันอยู่ข้างบนตึกแล้วหมอบก่อนหมอบก่อนหมอบหมอบหมอบ หมอบเก็บ หมอบเพื่อเก็บเลือดตัวเองนะทุกคนไม่ได้หมอบเพื่ออะไรหมอบเพื่อเก็บเลือดตัวเอง อยู่ฝั่งโน้น ก็ตุ้มตามตุ้มตามมา ไปซัด ใส่ซับ โอ้ยปามาอีกแล้ว ยิงไป ในบ้านหลังนี้มีสองคนระเบิดไปเลย นั่นแหละ AK47 อีกแล้ว ไปไว้ระวัง โอ้ยมันจี้ตูดมายิงที่ตูดเลยใช่ไหม
We'll keep it from doubling back
ยิงไปซัดระวังระเบิด
Off up top.
หลบระเบิดก่อน
There's no time for backup.
มันปาระเบิดมา กะวางเป็นชีพเรา ไปไปโอ้ไม่หมาด้วย หมาอยู่ในกองไม่เป็นไร เหมือนบินลาเดนอะ เหมือนบินลาเดนอะสงครามกลางเมืองอะ ไอ้หมาบ้า เอ้ยกดอา
Know it well.
ไป ซัดแม่งเลย มึงนะหมาบ้า เดี๋ยวเป็นพิษสุนัขบ้า เฮ้ ไปยิง เฮ้ นั่นแหละไปเราต้องขึ้นบันไดไปก่อน อ้ามนหน้าต่างล่วง ใส่ ไปขึ้นเลย เข้าไป ไม่ได้ โอเค ยิงไป ซัดมันได้แล้ว เดี๋ยว ฟังหาทางขึ้นก่อน เฮ้ มันอยู่ข้างบนใช่ไหม โอ้โหตามซอกตรงซอกตึกเต็มไปหมดเลย ซัดตัว ไปฟังเห็นมันไล่แล้ว เฮ้ เราต้องไปที่บันไดนั้นแหละ ซัดซัด เฮ้ใส่ ไป ล่วง ล่วงไปแล้วจ้า ไปจ้า นั่นแหละ ใส่ ยิง เราต้องไปทางนั้นแน่เลยอะ โอเคขึ้นข้างบนไป ใส่ ยิง โอเค ไปได้ ยิง โอเคมันตายแล้ว ใส่กระสุน พร้อมสับ โอเคยิงไป ระวังระเบิด มันน่าจะปาระเบิดมาแล้วเราวิบอะ ไป ตรงนี้แหละ เราต้องขึ้นบันไดนั้นให้ได้อะ เดี๋ยว อ๋อข้างบนเห็นแล้ว สอยไปหนึ่ง สอยสอง เอ๊ ได้ ถอย ใส่กระสุนระเบิดไป โอเคไปแป๊บหนึ่งเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไป
Over the rooftop into your area. Roach, he knows the area
มันหลบมันหลบมันหลบ ไอ้มันปาระเบิดมา ไป เราต้องขึ้นบันไดอันนั้นให้ได้อ่ะ โอ้ย นั่นไงเห็นแล้ว อีนี่นี่เองที่สอยเราจากข้างหลัง ปีนขึ้นมา สอยสอย ใส่
Roach, he's getting closer to your part of the favela. Keep moving. Go, go!
ข้างหน้าเห็นแล้วคนหนึ่ง ไป ได้ ระวังระเบิด ดีนะหลบระเบิดทันเนี่ย งั้นวิบแน่เลยอ่ะยิงไป มันยังไม่ตายมันยังไม่ตายมันรอจังหวะมันโผล่มาแล้วก็ยิง โอเค โอ้โหมันประเคนกระสุนมาซะ โอ้ย ยิงยิงยิง ข้างบน โอเค ใส่ หายไปไหนแล้ววะ โอเค ทางนี้ไปไม่ได้ เราต้องขึ้นไปทางเดียวกันกับมันแน่เลยอะ ซัดซัด เมื่อกี้ในห้องอ่ะมันมีบันไดให้เราปีนขึ้นไปอ่ะ หลบใต้นี้ก่อน เคมันมีบันได ซัด เคมันร่วงลงมาแล้วสองคน ระวังระเบิดมันมา โอ้โห เกือบวิบแล้วไง เดี๋ยวนะ นั่นไงเห็นแล้วอยู่บนนั้น นั่นแหละ อีกคนนึง ใกล้แล้วฟาง ใส่กระสุน แม็กสุดท้ายแล้ว ยิงยิง ยิงยิงยิง โอ้ยกระสุนคือแม็กสุดท้ายแล้วอะ ไอคนที่เรายิงไป เปล่าวะ เราต้องไปหาปืนก่อนไหมอะ ชิบหายแล้ว โอ้ย ไอ้ระวังระเบิดมันมา โอ้ยหลบก่อน โอ้ย นั่นไง ใช่ปะวะ นั่นแหละ อ๋อ ไป อ๋อเรามีปืนสำรองอยู่นี่ว่า โถไว้ ไป นั่นแหละอยู่บนนั้น ใส่ ใส่ โอเคใส่กระสุนไว้ก่อนอันนี้มันใส่กระสุนยากนิดนึง โอเค เดี๋ยว นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ตายปะวะ เออ โอ้ยมันปาระเบิดมา โอ้โหระเบิดกิ้งเป็นลูกขนุนเลย โอ้ย โอ้ย เฮ้ยได้ปืนเหมือน sniper ไป ก็ได้วะ ไป นั่นไงมันเคลื่อนไหวแล้วบนนั้น จุดแดงๆยิงไปเลยยิงไปเลย สองแล้ว มันมาจากทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ฟางขอเข้าไปดูในนี้ก่อน ปีนขึ้นมาเลยอยากรู้เหมือนกัน มันจะอะไรมากมาย โอ้ย มันอยู่บนนี้นี่เอง เออ นั่นแหละ ไป ไป ไปอยู่บนนั้นใช่ไหม ไป เออ ยังเหลืออีกหนึ่ง ไปจ้า AK47 K 101 นัด เดี๋ยวนะ บนนั้นไม่ใช่นั่นไงฟังเห็นหนึ่งแล้วยิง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 ไป อีกหนึ่ง ใส่กระสุนสับ ไปยิงยิงยิง เฮ้ ไป อยู่ไหนวะเนี่ย ยิง โอเค ว้าว ไปเลย
Tá correndo pra onde? Volta aqui! Tem uma bala pra colocar na tua cabeça!
หาทางไปก่อน ปึ๊บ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 เดินไป ตามนี้ อ่ะเข้าได้ไหมถีบเข้าไปไม่ได้ ชิปป่ง ชิปป่งละ เอ้ย
Ele tá indo pro outro lado! Pega ele! Pega ele!
โอเค ไป นั่นไงข้างบน ต้องระวังตอกนี้ให้ดีซ้ายขวา อ่ะมันพร้อมที่จะปะทะเราได้ทุกเมื่อ ข้างหน้าเรายิงไป โอ้โห เวบวับเห็นดาวอีกแล้ว เลือดหนูช่างน้อยนิดกระเต็ด ไม่มียาโดบให้มั่งเลยเหรอ โอเค โอ้ยมันยิงมาจากทางไหนวะเนี่ย เหมือนด้านหลังอะ อยู่ไหนของมันวะเนี่ยข้างบนเหรอ มันชอบยิงไล่ตูดอ๋อปาไปเลย มันอยู่บนข้างบน ยิงใส่กระสุน โอเค พร้อม ยิงยิง โอเค ฉันไม่เอาปืนคู่หรอก สวยแต่ใช้งานจริงไม่ได้
Por que tu não corta tua própria garganta e me poupa do trabalho?
ไป ตายแล้ว ทางนี้ไปไม่ได้ ต้องขึ้นมาทางนี้แน่เลยอ่ะ มันเข้าทางไหนได้วะ ตอกนี้ บันไดโคตรเล็กอ่ะ ไอ้ข้างบนล่วงแล้ว
Front runner, this is Bravo 6. We've got the package. I repeat, we have got the package.
Command, ready for dust off. Send the chopper.
โอ้ยก็จับ ได้อะเนี่ย
Coordinates to follow. Bollocks! The skies are clear.
เล่นเอาเหนื่อยเลย
Send the chopper now! Command's got their head up their arse. We're on our own.
โอเค